สวัสดีค่ะ สาวสูงวัยใจมักม่วนค่ะ วันนี้ก็ยังเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์อีกหนึ่งวันนะคะ ที่สาวสูงวัยก็พักผ่อนอยู่บ้านไม่ได้เดินทางไปไหนเลยค่ะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ ช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็นนะคะ อากาศค่อนข้างจะร้อนอบอ้าวมากๆเลยค่ะ สาวสูงวัยไม่ได้เปิดไลฟ์มาหลายวันแล้วก็หลายคืนด้วยแล้วนะคะ ปกติแล้วตอนเช้าถ้าเป็นวันหยุดจะเห็นสาวเปิดไลฟ์นะคะ แต่บอกตรงๆเลยว่าช่วงนี้ค่าการมองเห็นหดหายไปเยอะมากๆเลยค่ะ มันรู้สึก ท้อและถอดใจยังไงก็ไม่รู้ค่ะเพื่อนๆ แต่ก็ยังมีทำคลิปเก็บไว้โพสต์เป็นระยะระยะอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้น คลิปยาว หรือว่าคลิปที่พาออกกำลังกายตามจังหวะเพลงเบาๆ ตามสไตล์ของเรา และก็เป็นการออกกำลังกายง่ายๆ เพื่อสุขภาพตามวัยของเราค่ะ ไม้สอยมะม่วงอันเก่าที่บ้านของเราพังนะคะ วันนี้ก็เลยขอให้คุณสามีทำอันใหม่ให้ค่ะ จะได้สอยมะม่วงเอาไว้กินนะคะ เห็นหลายลูกเลยค่ะที่เหลืองแล้วก็กำลังจะร่วงลงมาค่ะ เสียดายค่ะ เอาเก็บไว้กินได้หลายวันถ้าสอยลงมา เสร็จจากกิจกรรมเก็บมะม่วงแล้วเราก็ไปเก็บหม่อนกินอีกนะคะ เขาเรียกว่าหม่อนหรือบลูเบอร์รี่ก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่สาวเรียกว่าต้นหม่อนนี่แหละค่ะ ดกมากค่ะ ตอนนี้กำลังสุกดำเยอะมากๆเลยค่ะ แต่ความลำบากในการไปเก็บคือมันอยู่ในน้ำมากกว่าที่จะอยู่แถวๆที่เราจะเอามือเอื้อมหรือว่ายื้อไปเก็บได้ค่ะ เป็นอะไรที่เสียดายมากๆเลย ก็ถือซะว่าปล่อยให้นกให้กามาเก็บกินก็แล้วกันนะคะ อันไหนที่เราเก็บได้เก็บถึงเราก็เก็บกิน สาวเป็นคนที่ชอบกินมากๆเลยค่ะ แต่ก็ไม่ได้กินมากนะคะ กินแค่พอประมาณ หลังจากนั้นก็เดินไปดูชมพู่ที่ห่อไว้นะคะ ไม่กี่ถุงเองค่ะ เพราะว่าห่อไม่ทันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าใบที่ห่อ จะมีหนอนไหมหรือว่าเป็นยังไงนะคะ สาวเก็บเอาใบหนึ่งด้วยค่ะ ที่ไม่ได้ห่อไว้นะคะ คือใบนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันนะคะ ว่าห่อกับไม่ห่อเป็นยังไงนะคะ ก่อนอื่นก็เอามาทำการล้างน้ำก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็เริ่มจากใบที่ไม่ได้ห่อเลยค่ะ เห็นชัดเจนมากเลยค่ะว่ามีแมงวันทองหรือว่าหนอนนอนกินเยอะมากๆเลยค่ะ ส่วนใบที่ห่อนี่เลยค่ะ สองใบสวยงามมาก ไม่มีแมลง ไม่มีแมงวันทองกินเลยค่ะเพื่อนๆ มีความหวานกรอบสดมากๆเลยค่ะ เสียดายจริงๆค่ะที่สาวไม่ได้ห่อไว้นะคะ ไอ้ที่ห่อไว้นี่นับถุงได้เลยค่ะ มะม่วงที่เก็บได้กับชมพู่ที่อยู่ในถุงยังไม่ได้เก็บนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บไปออฟฟิศไปฝากเพื่อนๆ วันเปิดทำการวันที่ สิบหก ค่ะ หลังอาหารเช้าวันนี้ก็นี่เลยค่ะ มีชมพู่กับมะม่วงเป็นของหวานตบท้ายใหม่และสดจากต้นเลยค่ะ